สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้า ผู้รักในการปลูกผู้รักการเกษตรจ้าพี่น้อง แม่ลำไพช่องฟาร์มฮักผักสวนครัวจ้า มื้อนี้สิมาเว้าเรื่องของหนอนจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิมาเว้ากันถึงเรื่องของหนอนจากประสบการณ์ของตัวเองจ้าพี่น้อง หนอนเป็นปัญหาหนึ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในการปลูกผักเนาะพี่น้องเนาะถ้าอากาศบ่เย็นจ้าถ้าอากาศอากาศบ่เย็นเขาสิเขาสิระบาดอยู่ในช่วงหนึ่งช่วงที่อากาศบ่เย็นจ้าแล้วก็หน้าฝนช่วงที่เขาสิระบาด และผักที่เขาชอบ ผักที่เขาชอบก็คือผักกวางตุ้งนี่ล่ะจ้าชอบทุกหนอนเลยจ้าพี่น้องชอบทุกหนอนเลย ทั้งหนอนกลางเว็นทั้งหนอนกลางคืนทั้งหนอนใหญ่แล้วก็หนอนน้อยเขาสิมักขนาดคือผัก แต่ว่ากะหล่ำกับผักกาดขาวหนอนที่เขามักก็คือหนอนใหญ่หนอนหนังหนาหนอนกลางคืนจ้าพี่น้องมื้อนี้สิมาเว้าเรื่องของหนอนหลายๆคนเพิ่นอาจสิบ่ได้สังเกตบ่ได้สนใจแล้วก็สิบ่ได้ศึกษาเรื่องของวนวงจรของหนอนเนาะจ้ะเนาะวงจรชีวิตของหนอนหนอนนี่เขาก็มีอายุขัยของเขาคือกันจ้าเขาจะอยู่ได้ประมาณอันนี้ตามตามที่สังเกตเนาะจ้ะประมาณคือกันกับยุงเฮานี่ล่ะจ้าจักสิจักมื้อแต่ว่าสังเกตว่าประมาณเจ็ดมื้อหรือสิบสี่มื้อประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะวงจรชีวิตของเขา เขามาเบาะมาฟักไว้มาไข่ไว้แล้ว เขาก็สิต่อไปเขาก็สิเป็นดักแด้เขาก็สิเป็นแมงกะบี้หนอนเกิดจากแมงกะบี้จ้าพี่น้อง เกิดจากแมงผีเสื้อมื้อนี้สิเว้าเรื่องของหนอนสองชนิดนี้สู่ฟัง จากประสบการณ์จริงพี่น้องหนอนกลางคืนคือหนอนตัวใหญ่คือหนอนหนังหนาหนอนหนังหนานี่ สารเคมีบ่สามารถสิทำลายเขาได้จ้าพี่น้องเบิ่งผุนเขากินจนเป็นพุ่นผุนพี่น้อง มากำจัดแล้วจ้ากำจัดแล้วกำลังโป่งยอดใหม่แล้วจ้าพี่น้องเผลอสองมือจ้าหนอนหนังหนา เขาสิเป็นหนอนกลางคืนจ้าพี่น้อง เขาสิตัวใหญ่ตัวใหญ่เขาสิเป็นหนอนกลางคืนหนอนพวกนี้เขาสิฝังตัวอยู่ในดินจ้าพี่น้อง เขาสิบ่ขึ้นมาให้เฮาเห็น ถ้าเฮาสิมากำจัดยามกลางเว็นเขาสิบ่ขึ้นมาให้เฮาเห็นจ้าพี่น้อง นี่สิเอาให้เบิ่งวิธีกินของเขา วิธีอยู่วิธีกินของเขาเขาสิ พี่น้องสังเกตได้จ้าเด้อคันเข้าสวนไป เห็นห้อยลู่ๆแบบนี้แสดงว่ามีหนอนแล้วเด้อจ้านี่ อันนี้คือหนอนบ่แม่นหอยทากกินเด้อจ้าบ่แม่นหอยทากกิน อันนี้คือหนอนหนังหนาหนอนตัวใหญ่จ้าหนอนตัวใหญ่ๆยามกลางเว็นเขาสิฝังตัวอยู่ในดินจ้าพี่น้อง เขาสิบ่ขึ้นมาเขาสิฝังตัวอยู่ในดิน แต่ว่าเขาสิออกหากินกลางคืนจ้าวิธีกำจัดก็ง่ายๆจ้าพี่น้องยามกลางคืนเฮามาเบิ่งจ้ามาส่องไฟเบิ่งจ้าเก็บออกจ้าพี่น้อง แต่ว่ากำจัดง่าย แต่ว่าบ่แม่นสารเคมีจ้าบ่ได้ใส่สารเคมีกำจัด ใส่สารเคมียากจ้ายากกำจัดยากหนอนพวกนี้เขาหนังหนา เขาหนังหนาคล้ายๆเขา <coughs> เขามีเกราะหุ้มตัวเขา สารเคมีสิไปสัมผัสเขายากทำลายเขายากจ้าพี่น้อง และอีกอย่างก็คือ สารเคมีเป็นทางเลือกสุดท้าย ของการเฮ็ดเกษตรอินทรีย์การเกษตรปลอดสารแล้วจ้าพี่น้องสารเคมีเป็นเป็นทางเลือกสุดท้ายแต่เฮาก็จำเป็นถ้ามันจำเป็นจริงๆเฮาก็ต้องใช้แต่เฮาก็ใช้กำหนดใช้จ้ากำหนดใช้ <coughs> มื้อนี้เลยสิเว้าถึงเรื่องกำจัดหนอนตัวใหญ่หนอนตัวใหญ่หนอนหนังหนาเขาสิฝังตัวอยู่ในดินแต่ว่าเขาสิขึ้นหากินยามกลางเว็นจ้าพี่น้องวิธีกินของเขาก็สิกินเป็นรูใหญ่ๆแบบนี้จ้าถ้าเป็นรูแบบนี้แสดงว่ามีหนอนพี่น้องมาส่องเบิ่งเลยจ้ากลางคืนจ้าพี่น้อง กลางคืนให้พี่น้องมาส่องเบิ่งจ้าให้มาส่องเบิ่งถ้าเห็นตัวก็คือจับ จับใส่คุใส่น้ำไปให้ไก่ให้กากินแต่ว่าวิธีกำจัดอยู่นี่คือ จับใส่คุแล้วก็บีบซันไลใส่จ้าพี่น้องแต่ว่าหนอนพวกนี้เขาย่านซันไลจ้าพี่น้องย่านซันไล <laughs> ให้พี่น้องสังเกตเด้อจ้าเด้อ พี่น้องจับแล้วพี่น้องอยากรู้ว่าซันไลทำลายเขาได้บ่ พี่น้องเอาใส่แก้วน้ำสองแก้ว ใส่แก้วละตัว แก้วหนึ่งใส่น้ำเปล่าแก้วหนึ่งใส่น้ำซันไลพี่น้องบีบซันไลใส่พี่น้องสิสังเกตว่า น้ำเปล่าเขาสิ บ่ตายง่ายบ่ตายเลยจ้าสิไต่หนีอย่างเดียวบ่ตายเฮ็ดจั่งใดก็บ่ตาย เป็นหยังคือต้องย้านซันไลก็บ่รู้คือกันแต่ว่าเขาย้านซันไลจ้าแก้วหนึ่งบีบซันไลใส่บ่พอคาวจ้าพี่น้องซักดันๆแข็งแกแด เรียบร้อยจ้า แต่ว่ากับแนวอื่น พิสูจน์ด้วยตัวเองพิสูจน์มาเบิดแล้วจ้า กับสารส้ม พริกเขียเกียปลาแดกเอาใส่หมดจ้าปานก้อยเขาจ้าพี่น้องบ่เป็นหยังจ้า มีแต่สิไต่หนีเสยแต่ว่าซันไล แข็งซักตายกับหมองจ้าพี่น้อง เพราะฉะนั้นพพี่น้องมาเก็บออกแล้วมากลางคืน ถ้าพี่น้องสิกำจัดหนอนหนังหนาให้พี่น้องเอาซันไลใส่บัวน้ำรดน้ำเลยจ้ะรดน้ำกลางคืนเลยเด้อจ้าเด้อเพราะว่าหนอนพวกนี้เขาสิออกหากินกลางคืน วิธีกำจัดก็แค่นี้จ้ะง่ายๆจับเขาแล้วก็เอา ใส่น้ำ ให้เขาตาย แล้วก็เอาน้ำใส่บัวแล้วก็เอาซันไลใส่แล้วก็หดไปเลยจ้ะ เก็บหนอนแล้วหดถิ่มไว้เลยจ้ะยามกลางคืนจ้ะพี่น้อง บาดที่นี่สิมาเว้าถึงเรื่องหนอนน้อยจ้ะพี่น้องหนอนน้อยนี่เขาสิมีไข่เขาสิวางไข่นำใบผักได้จ้ะเด้อ นี่คือไข่ของหนอนน้อยจ้ะพี่น้อง <coughs> นี่คือไข่ของหนอนน้อยจ้ะลักษณะไข่เขาสิขัดไข่ไข่ไข่รังแมงมุมนะจ้ะพี่น้อง ถ้าพี่น้องเขาฮั้วเขาสวนถ้าพี่น้องปลูกน้อยๆพี่น้องก็สังเกตได้จ้ะเด้อไปเปิดเบิ่งจ้ะเปิดเบิ่งใต้ใบจ้ะพี่น้องเปิดเบิ่งใต้ใบผักนี่คือรังของหนอนจ้ะ รังของหนอนน้อย เขาสิเป็นรังแบบนี้คล้ายๆแมงมุมเลยจ้ะพี่น้องนี่เขาสิเป็นรังแบบนี้คล้ายๆแมงมุมถ้าฟักออกมานี่เอ้ยพี่น้องเอ้ย ถ้าฟักออกมานี่บ่ต้องห่วงจ้ะ แต่ว่าการกินของเขาสิเป็นพุ่นเป็นรูไปแบบนี้เลยจ้ะพี่น้องนี่พี่น้องเห็นบ่นี่หนอนเขียวหน่อยจ้ะพี่น้องซุ่มนี่เขาสิอยู่เป็นฝูงจ้ะพี่น้อง เขาสิอยู่เป็นฝูงแต่ว่าซุ่มนี่เขาสิอยู่เบิดมื้อเขาสิกินน้ำกลางเว็นจ้ะพี่น้องหนอนพวกนี้เขาสิอยู่ยามกลางเว็น ถ้าเฮาสิกำจัดจริงๆเฮาก็ ฉีดพ่นได้ยามกลางเว็นจ้า ฉีดพ่นอินทรีย์หรือว่าถ้าผู้ใด ถ้าระบาดหนักอีหลีถ้าจำเป็นใส่เคมีก็คือฉีดพ่นยามกลางเว็นจ้าพี่น้องแต่ว่าสารเคมีบ่จำเป็นก็บ่อยากให้ใส่จ้าเพราะว่ามันเป็นทางเลือกสุดท้าย วิธีอยู่นี่ก็คือถ้าพ้อแล้วก็คือกำจัดจ้าเด็ดทิ้งจ้าพี่น้องเด็ดทิ้งเด็ดทำลาย เก็บไปทำลายแค่นั้นหนอนพวกนี้ต้องมาหายามกลางเว็นจ้ามาเบิ่งยามเว็นถ้าเราเห็นเราก็เก็บไปทำลายเราก็เก็บไปกำจัดถิ่มเด้อพี่น้องเด้อเด็ดไปกำจัดถิ่มเลยจ้าหนอนพวกนี้ตั้งแต่เริ่มเห็นไข่เลยจ้า เราเริ่มเห็นไข่แบบนี้คือเก็บออกไปเลยจ้านี่เด็ดออกไปเลยจ้านี่เป็นรัง เป็นรังคือกันกับแมงมุมจ้านี่กำลังฟักตัวออกแล้วพี่น้องเห็นบ่ถ้าฟักออกเบิดนี่โอ้ยพี่น้องเอ้ยบ่อยากสิพากเลยจ้าอยู่นี่สิเป็นคนเฮ็ดเกษตรต้องช่างสังเกตช่างซ่อมจ้าพี่น้องเข้ามาในหัวในสวนนี่ต้องซ่อมจ้าพี่น้องซ่อมเบิ่งใบผักใบหญ้าพี่เบิ่งเปิดเบิ่งเพราะว่าเฮาก็เบิ่งของเฮาอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ เปิดเบิ่งพือเบิ่งอยู่แล้วจ้าถ้าเฮาเห็นเฮาก็ กำจัดจ้าถ้าเห็นรอยกินแบบนี้แสดงว่ามีหนอนจ้านี่รอยรูๆแบบนี้นี่เริ่มแล้วจ้านี่เริ่ม มื้อแลงสิมาเบิ่งแล้วจ้าถ้ารูใหญ่ๆแบบนี้คือหนอนจ้า ถ้าเห็นรัง คือรังแมงมุมนั่นก็คือรังหนอนน้อยเฮาก็เด็ดไปทิ้งจ้า นี่สิได้มาตัดใบออกจ้านี่ตัดใบและเล็มใบออกจ้าใบเขาเสียเขาแก่เฮาสิตัดออกเพื่อไว้กินดอกเขาจ้าพี่น้องเพื่อไว้กินดอกเขาผักพวกนี้เป็นผักกวางตุ้งพระราชทานจ้า ผักกวางตุ้งพระราชทานก็เลย ต้นใหญ่จักหน่อยกว่าจะออกดอกก็ใช้เวลาโดนจ้าพี่น้องใช้เวลาโดนแต่เขาอยู่ได้โดน เรื่องของหนอนก็ประมาณนั้นล่ะจ้าพี่น้องก็สิมีหนอนกลางเว็นแล้วก็หนอนกลางคืนหนอนกลางคืนเฮาก็มาหาจับเอาจ้าเป็นหนอนใหญ่แต่กำจัดง่ายจ้าพี่น้องเพราะว่าเขาตัวใหญ่แล้วเขาก็เป็นตัวเป็นตัวเฮาก็มาจับได้ง่ายๆเอาได้ง่ายๆทำลายได้ง่ายๆจ้าแต่ว่าหนอนน้อยถ้าเฮามาเห็น เห็นรังหรือว่าเห็นใบพุนๆเป็นรูเป็นรูเต็มเฮาก็เก็บไปทิ้งจ้า ก่อนอื่นก็ใส่มือนี่แหละจ้าใส่มือนี่ล่ะกำจัดก่อน วิธีแรกวิธีแรกก็คือใส่มือกำจัดก่อน ต่อไปก็คือซันไลต์หรือว่าผงซักผ้าก็ได้จ้าใส่น้ำมาหดหรือว่ามาฉีดพ่นก็ได้จ้า นี่คือเป็นทางเลือกที่สองจ้าทางเลือกที่หนึ่งก็คือเฮาใส่มือเฮากำจัดเองจ้า เก็บเองทำลายเองจ้าพี่น้อง แต่ว่าถ้า ไอ้ขั้นตอนที่สองก็คือทางเลือกที่สองก็คือใส่ซันไลต์ใส่ผงซักผ้าก็ได้จ้าพี่น้องมาฉีดพ่น ฉีดพ่นมือรุ่นไปก็ใส่กาแฟจ้าใส่กาแฟมาฉีดพ่นจ้าพี่น้องใส่กาแฟมาฉีดพ่นสับกันระหว่างซันไลต์กับกาแฟฉีดพ่น สับกัน ลองเบิ่งจัก แล้วก็พี่น้องสังเกตแล้วก็ซ่อมเบิ่งจ้ามาซ่อมเบิ่งจัก อาทิตย์สองอาทิตย์แต่ว่าหนอนนี่เขากินเขาขันได้เขาได้ลงเขาเร็วเลยจ้าเด้อให้เวลาเขาแค่สองอาทิตย์จ้าพี่น้อง <laughs> ถ้าสองอาทิตย์ทางเรื่องสุดท้ายก็คือว่าแหละจ้าเฮาจำเป็นทางเลือกสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มีสาระดีๆมาเว้าสู่กันฟังส่ำนี้แหละจ้าพี่น้อง เป็น เป็นความรู้ เป็นเกร็ดความรู้ เป็นประสบการณ์จากเจ้าของจริงจ้าพี่น้อง เป็นคนช่างสิ่งช่างซ่อม เฮาปลูกผักเฮาต้องสิ่งต้องซ่อมอยู่แล้วจ้าพี่น้อง เข้าในแปลงผักเฮาต้องซ่อม ต้องซ่อมใบผักใบหญ้าเฮาว่ามีศัตรูพืชบ่ มีแมลงบ่ มีหนอนบ่ เฮาก็ต้องสังเกตอยู่แล้วจ้า มื้อนี้คลิปนี้ก็สิขอจบไว้เพียงแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นก็กราบขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อจ้าเด้อ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามที่เข้ามารับชมสิ่งดีๆในการเฮ็ดเกษตรจ้า เพื่อไปเป็นไอเดียบ้าง ไปเป็นแนวทางในการเฮ็ดเกษตร สุดท้ายก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องสุคนจงสำเร็จในการเฮ็ดเกษตรได้อจ้าเด้อ อย่าท้ออย่าถอยจ้า เฮ็ดเกษตรท้อได้จ้า ท้อได้ สุคนมีสิทธิ์ท้อ แต่ว่าถอยบ่ได้จ้า เพราะว่ามันเป็นอาชีพเดียวที่ยั่งยืน มั่นคง สร้างแหล่งอาหารไว้อยู่ไว้กิน ถึงสิเปิดวิกฤตบ้านเมืองแบบใด ถึงสิเป็นโรคมาแบบใด เฮาก็สามารถอยู่ได้บ่อดตายแน่นอนจ้า เฮ็ดเกษตรบ่อดตายแน่นอน แล้วก็ดีต่อสุขภาพจิต สุขภาพใจ สุขภาพกาย กินอาหารปลอดภัยพร้อมจ้าพี่น้อง สุดท้ายก็สิขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีค่ะ